สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย มาพ้อกัน Nang Mew Channel อีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพามาเลาะป่า เห็นหน้าเต็มจอก็อย่าฟ้าวตกใจเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่งกินอิ่มนะคะ ก็สิพากันมาหาอันเก็บผักป่านะคะ พืชผักป่าในต่างแดนเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นมีผักอีหยังแหน่ ก็คือมื้อนี้อากาศมันดีนะจ๊ะ เฮาก็เลยได้มาเลาะกันนั่นล่ะ อากาศดี นั่นจ้ะ เดี๋ยวก็ไปเลาะเบิ่ง นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ได้ เห็นนะคะ ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนป่า เก็บเลยค่ะ
นางเอกกำลังเก็บ
นี่แหละค่ะ คนนี้เนี่ยสิเป็นอัน
นั่งดีๆ นั่งดีๆ ผักเสี้ยนมัน
ข้างในนั่นน่ะ
มีถุงมือปะคะ ทำไมไม่ใส่ถุงมือกัน บ่มีถุงมือเด้อพี่น้องจ๋า
ไม่ต้องถุงมือ
ก็ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า
เอาเนี่ย อันข้างบนไม่ถึงเนี่ย
ผัก
ดูสิ มันมีหญ้าคันก็อย่าไปเด็ดมันสิ
ผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนเนี่ยจ้ะ ให้เบิ่งนะพี่น้องจ๋า มันเป็นลักษณะแบบนี้ คล้ายๆ คล้ายๆ ผัก อันเคิ่นอีหยังก็อันสาบเสือนะ นี่พี่น้องจ๋า คล้ายๆ สาบเสือ
มีอันเดียว มีข้างเดียว
ไอ้น้ำต้องไปบ้านนี่ก็
อ่อนคักอ่อนแน่แท้
ไม่แก้วเพื่อสิเอาอยู่ ไอ้น้ำสิเอาถุงมืออยู่เนี่ย
เอา เอา เอา
เขาต้องกลับไปบ้าน
เจ๊ จับหมาไป
นี่แหละค่ะ มันบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องปีนี้นะ อัน อากาศมันบ่ค่อยโสภาปานใดนะ งามบ่พี่น้องว่านี่ งามบ่คะ ไล่ตาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้
หาเจ้านายมันตัวละเฟล่าย่านเจ้านายมันบ่อยู่
เห็นบ่ค่ะ พูนเพิ่นพานางอยู่ มากับพี่เพิ่นค่ะ เพิ่นนั่งเก็บกลางป่าเลยเด้อค่ะ นั่งดีๆ เด้อค่ะเด้อ เก็บดีๆ เด้อค่ะเด้อ ย่านโตค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เป็นห่วง
ฉันให้แล้วว่าฉันก็บ่ล้างให้ คือผักน้ำอันนั้นไหม อันนี้คือผักน้ำไหม นี่ผักนี่ก็มีหลาย
แม่น เห็นบ่พี่น้อง มันสิคืออันต้นสาบเสือกับปานนั้นเด้อพี่น้อง
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวอีกมาเดียว จ้านะคะ
จ้า จะได้เบิดตัว บ่กล้าเข้ามาสิ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บผักเสี้ยนนะคะ นี่คือผักเสี้ยน เดี๋ยวพ่อใหญ่นั่นเหลียวเบิ่งเฮาล่ะ อ้าว โอ้ย โอ้ย ผักเสี้ยน ลงเข้ามาป่าผักเสี้ยน สวัสดีค่ะ FC ทั้งหลายแล นางแมว FC นางแมวมื้อนี้
มากับพี่บีไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เออ คนละข้างก็พอว่ะ
มื้อนี้ครบชุดเด้อค่ะ
เอา มื้อนี้ อันนี้ก็ได้
มื้อนี้มาแบบครบชุดเลยค่ะ
นี่ค่ะ ปาติโท
ขอบคุณค่ะ
คนละข้าง คนละข้างเนี่ย
อ่ะ เอ้า น้ำ เดี๋ยวคนเอาบ่พอหรือจะว่า
มีแต่ยอดตุปูติปี
บ่แม่นนกเก็บคือนางเอกมันสิพอ
ยอดตุปูติปีคือคนเก็บนี่แหละ
ข้างหลัง
มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คนเก็บนี่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เบิ่งค่ะ เพิ่นนั่งตะหมอบตอบขาใส่เลยเด้อค่ะ
บ่แม่นที่แก้วข้างในก็มีนี่
พี่น้องจ้า นี่แม่นผักหนามบ่นี่ แม่นบ่คะ แม่นผักหนามฝรั่งบ่คะนี่ อยากฮู้นะคะ บอกเลยเด้อพี่น้องจ้า มีคำถามมาอีกแล้วนางแมวนะ เข้าป่าหาเก็บผัก บ่ฮู้จักผัก แต่เข้าขาเขาหาเก็บผักเด้อจ้ะ ก็มานำพี่เพิ่นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นพามาเนาะ ถ้ามันฝนตกอีกก็จะงามเลยเด้นี่ โอ้ย นี่ไง ไอ้เนี่ย ชีล้อมนี่ เห็นไหม ชีล้อมนี่นี่ นี่ไง ชีล้อมเนาะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นผักชีล้อมบ่คะนี่ ผักชีล้อมนี่นี่ เนี่ย ผักชีล้อมเลยค่ะ แม่นบ่พี่น้องจ้า
โอ้ย อ้วนตุ๊ปู
แม่นผักชีล้อมเลยนี่
นี่ละ เออ เออ เออ
ชีล้อม
เป็นสบอ เออ เขาปลูกเด้
มันก็เยี่ยวหมดแล้วเนาะ หม่องหมาเขาย่างเนาะพี่น้ำเนาะ
ก็เยี่ยวนั่นแหละ แต่ว่าข้างในมันเยี่ยวน้อยกว่าข้างนอก ส่วนมากข้างในมันจะไม่ค่อยเข้าด้วยนะกอง
ใช่ ไปส้มมาเลย ไปหายังที่แถวนี่ป่าไก่ดี
พี่แก้วนี่ ป้าดงามนี่นี่ นี่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ซื้อตรงกอนั่นน่ะ
แต่เก็บซื่อๆก็ยังหอมหุยๆเนาะ
อือฮึ
เฮ้ย
เอาไปกันเลย เก็บไป
นี่มันสวยอยู่ เอาอยู่
จะมาเก็บอะไรกันไว้พวกนี้หรือว่า
โอ้ยกระจ้างเขาเถอะความสุขของเฮา
พวกนี้มันเก็บอะไรของมันวะ
โอ้ย
เขาก็ถามเก็บไม่ให้อะไรวะเนี่ยพวกเธอเก็บพวกนี้ทำอะไรโอ้ก็ให้กระต่ายฉัน
พาดกระต่ายก็กแต่ก็กินหลายแต่
เอาแบบนี้เอาแบบตอนที่เด็ดเลยนี่ แล้วก็ส่งไปให้ลูกเบิ่งเด้อ
จ้า
แม่เก็บเห็ดไปผักอยู่ลูกค้าว่าซั่น
คุณลูกขาคุณแม่ไม่มีเงินซื้ออาหารกินไปหาเก็บปาก
ปาดว่าไปตาอีโตนกันนะ
ตามป่า ส่งเงินให้แม่ด่วนนะคะ
โอ้ยบอกตาอีโตนนะพี่น้อง
สงสัยลูกยายแก้วตกใจแม่ไม่มีตังค์กินข้าว
แม่กูจะเป็นมึง
ไปอยู่เมืองนอกไงแม่กูอดอยากปากแห้งวะเนี่ย
งามเนาะงามเนาะหมองนี่เนาะ
โอ้ยหมามันฉี่บ่อย
แมนอยู่จุปุ๊จิปิคือคนเจ็บนี่
แม่เนี่ยเอ้า
โอ้ยเจ็บแล้วกาก
ตกคล้องนะแม่บ่มีคล้องคือบ้านนะแม่เนาะ
โอ้ยนอไปปีไหนเนาะแม่เนาะ
ถ่ายทำไมล่ะคนงามปานนั้นแหละ
โอ้ย ขี้เหร่ปานนี้
นะคะ
โอ้ยหอมสักไม่เจออ่อนเนาะพี่นี่เนาะนี่ยังละยอด
งานพักที่ลอง
ไปกินกับคนบ่
จ้าเขาให้ถือกระถือเอาซื่อๆนี่
เวลาคำชิ นี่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  นี่ รู้ทันแกหรอกนะว่าจะไปไล่ เมือบเขาน่ะ
หลายค่ะ
ฝรั่งงงแล้วมาทำอะไรกันมาคงเก็บอะไรของมันวะ
เก็บให้โกนายโก
ธรรมศาสตร์เลยค่ะเด้อ เนี่ย
อีพักอันนี้ขายแล้วเพิ่นได้จัง
อันนี้เลย
ที่
ตัว
กวางตุ้งฝรั่ง
ติดก้นเดี๋ยวไปล้างก้นแก
อะไรวะ เออพักขาย โอ้มันแดง
กวางตุ้งฝรั่งเพิ่นว่า แล้วแม่ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องแต่ก็บ่เอา ไม่รู้จักเราก็ไม่กินเนาะค่ะเนาะกินซุ่มซี่ซุ่มหาก็ตายถิ่มซื่อๆเด้อพี่น้องจ๋า
สิงโตนะพันสิงโตนั่งเอาละบ่
ผักฟันสิงโต
ตายละบ่
ผักฟันสิงโตนี่ แต่ว่าประเทศฮอลแลนด์นี่บ่มีกระเทียมป่าเด้อค่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นกระเทียมป่านี่บ่มีค่ะ เพราะว่าหามาหลายหม่องแล้วบ่เห็นบ่มี
มีอยู่ทั้งคุณทั้งอันอัมสเตอร์ดัมคุณมีเขาเห็น
จะสิมีก็อยู่อัมสเตอร์ดัมหรือรอตเตอร์ดัมเด้อค่ะ
ทางคุณหมู่เห็นก็หมู่เขาเจ้าเก็บอยู่นะ
อัมสเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมเป็นอย่างประมาณนั้นอยู่นี่บ่มีค่ะอยู่แถบ Nang Mew อยู่ภาคใต้ เนาะก็สิบ่มีดอกค่ะ ฮัลโหล นี่แหละค่ะ Nang Mew จะอยู่ก็อยู่ประมาณว่า อยู่ในไร่ในสวนเนาะมันก็สิหายากนิดนึงเนาะมันบ่ได้อยู่ในป่าใหญ่นะ ส่วนใหญ่มันก็สิเป็นไร่เป็นสวนเขาสิพี่น้องจ๋า นะคะ เนี่ยผักติ๋วฝรั่งค่ะพี่น้องจ้ะอันนี้จะเป็นผักติ๋วเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นผักติ๋วค่ะ เนี่ยผักติ๋ว ผักติ๋วฝรั่งนะ ค่ะมันสิสมคือผักติ๋วเลยพี่น้องจ้า
ใส่ไปเด็ดมาตั้ง
เบิ่งดูค่ะนี่ผักเสียนเพิ่น สิคั่นได้ค่ะก็ตอนนี้ล่างค่ะ
เบิ่งถังนะคะ เอาไปอีกแล้ว ไม่ล่ะ
ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องคั่นนะคะคั่นส้มวิธีคั่นส้มนะคะ มันจะคั่นส้มก่อนนะคะเด้อ
รดต้นน้ำรอเพราะต้องการน้ำอยู่